Sana all.
See you sexy in them jeans got me on.
Dutch Mill Plus Plus ประโยชน์ได้ทุกวัน ลองเลย
จ้า
ครับ
สักมุกหนึ่งก่อนไป
เฮ้ย
ผมหลายมุกแล้วให้พี่ไบร์ทบ้างดีกว่า
เฮ้ย
ให้พี่ไบร์ทบ้าง
ครับ
เออ เอาหน่อย
ช็อตเลย เล่นก่อนได้เลือกก่อนนะ
ผมให้พี่เล่นก่อนเลย
แล้วทำท่าเหมือนจะลุกและทำท่าเหมือนจะลุกนะครับ
เดี๋ยว Dutch Mill Plus รอไปก่อนนะ
เดี๋ยวดิฉันไม่กดดิฉัน
เรียกว่าอร่อย
จ้า
มันมีวิธีการที่ดื่มให้อร่อยกว่านั้นครับ
ยังไง
น่าจะดื่มจากใต้ขวด
อ๋อเจาะเจาะรู
เจาะรูข้างล่าง
เจาะรู
ไม่น่าใช่นมเปรี้ยว
เรียกว่าดื่มน้ำใต้
อย่างเงี้ยสายตี้ไหม
ก็มีมีมีชวนกันที่แบบว่าสวดมนต์ตอนกลางคืน
โอ้โห โอ้โห
ระบบภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็ยังช่วยปรับสมดุลในระบบย่อยอาหารด้วยนะครับ เพราะว่าระบบย่อยอาหารของเราเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ลำไส้ ดังนั้นนะครับการเติมโปรไบโอติกเป็นประจำเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราถ้าวินเล่นคนเดียวน่าจะสี่สิบวิ
โอ้โห วินมันไวมากเลย
แนวดิ่งแนวดิ่งครั้งโดยไม่ใส่ทำนองดิ
แตงโมแตงโมแตงโม
เออไม่เล่นด้วยแล้ว
โอเค แต่เออกินไหมพี่ไบร์ทลูกแตงโมมันแตกได้นะคะ
ใช้ความนุ่มนวลอ่า มันไม่แตกตรงไหนมันจะแตกตรงมือ
เฮ้ย มีท่าด้วย
คุณแล้วเขากลัวไม่เขากลัวไม่เป็นโบลิ่งจริงเขาเอานิ้วจิ้มลงไปในโบลิ่ง
เอาเลย
ได้เอาเลยพร้อมหนึ่งสองสาม
โอ้
เก็บไปอีกสอง
ได้ไปอีกสองขวดนะครับทำให้ทีมนี้นะครับได้ไปสิบขวด
เชิญนั่งเลยคุณค่ะเชิญ
ขอบคุณ vivo มากๆเลยนะครับที่ให้วินกลับมาร่วมงานอีกครั้งนะครับสุดท้ายนี้นะครับวินอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มาเป็นครอบครัวเดียวกับวินนะครับครอบครัว vivo ครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
ยิ้มหน่อยดิพี่
พี่ยิ้มแล้วดูน่ารักเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ
เอาถ่ายยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับถ่ายได้
ขอบคุณนะคะ
ได้ไหม หากปล่อยทิ้งไว้นานไป มันก็ไม่ดีกว่านี้ เธออย่าห้ามฉันเลยได้ไหม ปล่อยให้ฉันนั้นเป็นไป หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว เข้าใจทุกอย่างที่เธอบอกนะ เข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบาย เข้าใจเสมอแต่จะให้ฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อย หากว่าเธอรักใครสักคน จะฝืนใจได้หรือเปล่า
Pwede mo akong kalabanin, pero hinding-hindi ka mananalo sa akin pagdating kay Tay.
Hindi!